หลับตาไว้ผู้สาว
หอบใจโซโซมาวัดตะโกกราบหลวงพ่อรวย การเงินมันติดชีวิตมันป่วย ตัวช่วยไม่มีเลยพ่อ ลูกมันคนจนหากความจริงใจความหมายไม่พอ นับวันยิ่งจนแท้หนอ ขอพรหลวง
สวัสดีครับ นี่คือชุดเครื่องเสียงที่ทางร้านเราจัดไว้นะครับ เป็นชุด เดี๋ยวผมปิดเอฟเฟกต์แป๊บนึง นี่คือเสียงเอฟเฟกต์จากตัวนี้นะครับ นี่มีให้เลือก 99 เบอร์นะครับ Power Mix QSC 500 วัตต์ เดี๋ยวผมขอปิดเอฟเฟกต์ก่อนนะครับ สวัสดีครับ เดี๋ยวลองมาฟังรายละเอียดกันนะครับว่ามีอะไรบ้าง หนึ่งเลยนะครับที่ท่านจะได้คือ Power Mix Effect แท้ 500 วัตต์นะครับ 6 Channel 1 ตัว 2 เป็นตู้ 10 นิ้ว RCF 2 ใบ 3 เป็นตู้ Order 62 นิ้ว 2 ใบ 4 เป็นสายคอมพิวเตอร์ที่เอาไว้เสียบกับโน้ตบุ๊กนะครับ 1 เส้น 5 เป็นไมค์สายไมโครเทคนะครับ 1 ตัวอย่างดีนะครับ ที่ผมพูดอยู่นั่นเองนะครับ แล้วก็พร้อมสายลำโพงต่างๆ พร้อมใช้งานนะครับ ชุดนี้นะครับ 12,500 บาทเท่านั้นนะครับ เป็นชุด2คูณ2นะครับ สนใจทักมากันนะครับ เรา